นั่นแหละดีแล้ว
เห็นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ฝึกรู้ฝึกเห็นฝึกรู้ฝึกเห็น ไม่ว่าความคิดจะมาข้างหน้าข้างหลัง มันก็คือความคิดทั้งหมด อย่าไปแตะมัน เราฝึกรู้ฝึกดู ถ้าเป็นคนดูเราก็ไม่ได้เป็นคนเข้าร่วม หน้าที่เราก็มีอยู่เท่านี้
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
นั่นแหละหน้าที่เราก็มีอยู่เท่านี้
ก็เห็นผ่านไป
มันผ่านไปแล้วก็แค่รับรู้
เรื่อยๆเรื่อยๆแค่นั้นแหละ
นั่นแหละเท่านั้นเลย เป็นผู้ดูผู้รู้ที่ดี โดยที่ไม่แทรกแซงเข้า นั่นแหละธรรมชาติ เขาต้องนึกต้องคิดต้องปรุงต้องแต่ง ใช่ไหมล่ะธรรมชาติรู้ก็แค่รับรู้ เท่านั้นเอง เราก็มีหน้าที่แค่รับรู้ กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายใน นั่นแหละ มันก็ไม่มีอะไร นายโยมก็สร้างนิสัยตรงนี้ สร้างนิสัยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยว ก็ได้นิสัยของรู้ เท่านั้นแหละ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs>
ถ้าธรรมมันก็มีอยู่เท่านี้
ค่ะค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
มันเป็นธรรมเฉพาะหน้าไม่ต้องไปนั่งคิดเอา อะไรเป็นอะไร เรียนรู้สิ่งที่ปรากฏอยู่ภายในเรียนรู้ของจริงๆที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าจริงๆใช่ปะล่ะ
ค่ะ
ความพอใจมีอยู่จริงไม่พอใจก็มีอยู่จริง ความนึกคิดปรุงแต่งมีอยู่จริงเราเรียนรู้ของจริงๆเลย
ค่ะ
นั่นแหละ สาธุ
คือ
แล้วตัวจบมันคืออะไรครับอาจารย์
ตัวจบก็คือนี่แหละจุดเริ่มต้นกับจุดจบจุดเดียวกันก็คือจบมันไม่จบแต่เราจบ
ค่ะ
แค่นั้นเองมันไม่จบเราจบ เข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจค่ะ
<laughs> มันไม่จบแต่เราจบ
ค่ะค่ะ
เท่านี้เอง สิ่งนั้นยังทำหน้าที่อยู่
ใช่ไหมว่าเขาก็ทำหน้าที่เขาไปเรื่อย
เขาทำหน้าที่อยู่แต่เราจบสิ่งนั้นมีอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
สิ่งนั้นเป็นอยู่ สิ่งนั้นมันไม่จบหรอกมันต้องคิดทั้งชีวิตแหละแต่เราจบจะเข้า
ค่ะค่ะ ใช่ ค่ะ
เท่านั้น สาธุ
จบคือไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปยึดใช่ไหม
ไม่เข้าร่วมไม่เข้ายุ่ง เมื่อไม่เข้าร่วมไม่เข้าร่วมเนี่ย <coughs> ไม่เข้าร่วมไม่เข้าไปยุ่งกับเขา ใช่ไหมล่ะแล้วเดี๋ยวทำไปทำไป โยมก็จะ ชินกับการไม่เข้าร่วม และคราวนี้เราก็โดดมาอยู่ของฝั่งของความไม่มีโดยไม่รู้ตัว นั่นแหละไม่มีไม่เป็นไม่อะไรกับอะไร